ค่ะ
วิธีที่จะเพิ่มคุณค่าให้ตัวคุณเองนะครับ ก็คือ จงเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนจริงๆ คืออย่าไปสวมหน้ากาก
อืม ค่ะ
อย่าไปถูก ฝึกจากจากจากคนที่สอนเราให้เราเป็นอย่างนั้นให้เราเป็นอย่างนี้ มีเทคนิคที่จะปิดการขายสารพัดเลย
อื
นะครับ
ม
แต่ให้ใช้ความจริงใจเป็นตัวนำ
ค่ะ
ความจริงใจที่จะเพิ่มคุณค่าได้อย่างมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วเป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยขาดอย่างมาก
ค่ะ
เป็นที่ต้องการอย่างมาก ตลอดมาและจะตลอดไป คุณเป็นคนที่จริงใจได้ไหมในการทำธุรกิจ
อืม
ถ้าคุณมี
ค่ะ
product ที่ดี และคุณมีความจริงใจอ่ะ มันคือครบ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณค่าจงเพิ่มที่ตัวเอง ถ้าเราไม่มี
อืม
product ที่จะเพิ่มให้เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอย่างนี้ทำยังไงล่ะคะสำหรับคนที่เอ่อบอกว่าคราวที่แล้วเริ่มไปศึกษาแล้วนะคะสำหรับเอ่อการที่ดูอสังหาริมทรัพย์เริ่มที่จะมองกันแล้วนะคะสำหรับแหล่งเงินทุนแต่ทีนี้การที่เราจะมีสินค้าแล้วก็นำออกไปนำเสนอให้กับคนที่มีความต้องการคล้ายคลึงกับเรานี่มันจะเริ่มลงมือทำยังไงคะ
ครับ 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 นี่ไงฮะถ้าสมมุติว่าเราอันนี้เราพูดแบบคนไม่มีเงินนะ
ค่ะ
ถ้าถ้ามีเงินมันจะมันจะก็ง่ายกว่าง่ายกว่าคือถ้าไม่มีเงินน่ะโจทย์หลักเนี่ยมันยากตรงนี้
ก็ง่ายกว่านี้หน่อยค่ะ
ไม่มีเงินก็คืออย่างที่ผมได้เกริ่นไปในเทปแรกว่าให้ออกไปดูอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ อืม
จนเกิดประสบการณ์มากๆใช่ไหม
ค่ะ
และเราจะได้ ของเราจะหาของเจอ
ค่ะ
ของที่ดีในราคาที่เหมาะสม
อืม
ถ้าเรามีของที่ดีในราคาที่เหมาะสม เราไม่ต้องกลัวไม่มีใครซื้อนะ
ค่ะ
ธนาคารไม่ให้เรากู้เราก็ขายพรรคพวกเพื่อนฝูงได้ถูกไหม
อืม
และ ขั้นต่อไปเนี่ยเวลาที่คุณเป็นโบรกเกอร์เนี่ยสมมติคุณเป็นโบรกเกอร์นะคุณขายสินค้าที่ไม่ใช่ของคุณเองเพราะคุณไม่มีตังค์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความจริงใจสำคัญมาก เวลาที่คุณมีความจริงใจให้ลูกค้านะคุณตรงไปตรงมาคุณหาของดีให้เขาเนี่ย
อืม ค่ะ
เงินก็จะไหลมาเทมา
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นที่ความจริงใจไงเน้นที่เทคนิคการขาย
อื
เน้นที่วิธีปิดการขายทำยังไงถึงจะได้ขายด้วยเทคนิคนานาประการที่หนังสือเขาสอนเราไง
ม ค่ะ ค่ะ หมายถึงว่าคุณพิชัยกำลังบอกว่าบางคนนี่ไม่ได้มีเงินอาจจะเริ่มไปดูเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนำไปขายต่อก่อนก็ได้คือยังไม่ใช่ตึกของเราแหละแต่ไอตอนขายนี่แหละต้องจริงใจในการขายเสมือนกับว่าที่ตรงนั้นเป็นของเราจริงๆไม่ใช่อยากจะให้ขายออกไปเพื่อให้เราได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมา
ครับ ใช่ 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 ถูกต้อง ข้อแรกนะครับถ้าของไม่ดีจริงนะลูกค้าก็มักจะไม่ซื้ออยู่ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมีคนหลวมตัวซื้อเขาก็ไม่ซื้อคุณครั้งที่สอง
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราหาของดีได้แล้วเรามีความจริงใจที่จะนำเสนอมุ่งหวังให้ลูกค้าได้ดีนะก็คือการให้ถูกไหมโฟกัสที่การให้ว่าให้คนซื้อได้ของดีจากเราเพื่อให้เขาไปกำไรเขาจะได้เรียกหาเราอีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นเงินต่อเงินแหละนะคะเราจะได้มีก้อนโตต่อไป
ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ ใช่
อืม
ถึงมีมีคนหนึ่งนะผมรู้จักเป็นการส่วนตัวนะเขาเป็นนักขายที่เก่งเขาเข้าใจกฎข้อนี้ดีเขาบอกเขาเข้าไปนะคุยกับลูกค้านะเขาคุยทุกเรื่องยกเว้นเรื่องการขาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนเขาจะกลับนะเขาขายได้
อืม
เขาไม่เน้นเลยนะเรื่องการขายเหมือนกับว่าการผูกมิตรความจริงใจที่มีให้กันเนี่ยการเสนอของดีลูกค้าเขารู้แล้วคนนี้มีแต่ของดีมาเสนอถูกไหมเทคนิคในการหาของดีผมบอกไปละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนแรกในตอนแรกแต่ความจริงใจเนี่ยเป็นสิ่งที่คนขาดและตลาดขาดจริงๆ
ค่ะ อืม
ขาดอย่างมากเลยและจะเป็นที่ต้องการตลอดไป
ค่ะ
คนที่มีความจริงใจในการทำงานได้จะเข้าถึงผู้คนได้อย่างแท้จริง
อืม
แต่คนที่สวมหน้ากากนะ
ค่ะ
และอาศัยเทคนิคการขายจะไม่มีทางเข้าถึงใจของลูกค้าได้อย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะอันนี้จริง
จงเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง
อืมก็จะเป็นจากประสบการณ์ของคุณวิชัยด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกไหมฮะ ใช่เพราะว่าอย่างที่ผมโดยส่วนตัวของผมและของครอบครัวผมเนี่ย
ค่ะ
nature เรามีอยู่แล้วว่าเราเรามุ่งเน้นที่จะเอากำไรแต่น้อยในทรัพย์สินทุกอย่างที่เราทำเนี่ย
อืม ค่ะ
เราและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากจะขาดทุนถูกไหมเราก็จะตั้งโจทย์ให้ง่ายเข้าไว้คือว่า
ค่ะ อืม
สร้างของสร้างสรรค์ของที่ดีหน่อย
ค่ะ
ทำยังไงให้ขายให้ได้ถูกหน่อยใช่ไหมครับแล้วทีนี้
อืม ค่ะ
วิธีการเป็นยังไงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราต้องลดคอสในทุกอย่างเราต้องมีทีมที่แข็งแกร่งทั้งในเรื่องการก่อสร้างทีมการออกแบบใช่ไหมทีมในหน้าที่จะหา
ค่ะ อืม
ที่ดินจังหวะที่จะซื้ออันนั้นเป็นเรื่องของเทคนิครายละเอียดทุกอย่างต้องประกอบกัน
ค่ะ ค่ะเอ๊ะอย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านของการลงทุนเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะก้าวเข้ามาค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ง่ายนิดเดียวด้วยการออกไปดูไงใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็คือหยุดหยุดคิด
ค่ะ ค่ะ
หยุดหยุดเอ่อกังวล
ค่ะ
และออกไปดูเลย
ค่ะ
ทุกคำถามที่คุณมีอยู่ในใจนะ
อืม
ว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้ไม่จริงทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ออกไปดูก่อนออกไปดูออกไปศึกษาออกไปวิเคราะห์ข้อเสนอเปรียบเทียบแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ถามคำถามกับผู้ขายทำไมคุณอยากขายล่ะ
อืม ค่ะ อืม
มันมีอะไรดีเหรอทำไมฉันควรซื้ออันนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เอง
ค่ะ
แล้วทุกคำถามที่คุณมีอยู่ในใจนะมันจะค่อยๆถูกปิดไป
อืม
ถูกปิดไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะและประกอบกันก็คือถ้าหากว่าเราเลือกแล้วนะคะว่าเราจะลงทุนในที่ตรงนี้ก็ต้องมีความจริงใจในการนำเสนอให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะอันนี้เป็นกฎข้อต่อมาเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคนที่เริ่มจะสนใจนะคะหาวิธีรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์กันแล้วนะคะทีนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ต้องมีอะไรศึกษาเพิ่มเติมไหมคะสำหรับเรื่องของการจะก้าวเข้ามาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าใครบอกว่าไม่มีเงิน เรารู้วิธีแล้วแหละแต่ถ้ามีเงินนี่จะต้องทำให้มันเป็น ก่อร่างสร้างธุรกิจให้มันใหญ่โตขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆเทคนิคนะครับมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันไม่สามารถที่จะสาธยายได้เลยหนังสือเล่มหนาๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราสามารถไปซื้ออ่านได้เลยนะครับ
อืม
คือเราอย่ากลัวที่จะซื้อหนังสือบางคนนะคิดซื้อหนังสือนี่คิดมากเลยนะแต่กินข้าวจานละร้อยสองร้อยนี่แป๊บเดียวเลยอร่อยไม่อร่อยก็กินลืมไปละแต่หนังสือเนี่ยอ่านไปเถอะอ่านเยอะๆหนังสือที่จะบอกคุณว่าทำไงถึงจะรวยมีเยอะมากและมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยตรงนั้นเป็นเรื่องของเทคนิคส่วนผมเนี่ยพยายามจะบอกในกรอบกว้างๆที่จะเปลี่ยนความคิดของคนให้ได้ทำในก้าวที่หนึ่ง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะแต่ในเรื่องเทคนิคอะไม่จบคุยนานแค่ไหนก็ไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้สรุปคร่าวๆนะฮะวันที่จากจากที่คุยมาสองเทปนะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะผมอยากให้หยุดคิดก่อนคนเราคิดมากเกินไป
อืม ค่ะ
พอหยุดคิดแล้วออกไปดูออกไปดูอสังหาริมทรัพย์นะครับถึงจุดจุดหนึ่งให้ตัดสินใจห้ามรอสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ เห็นว่ามันดีพอคุ้มแล้วตัดสินใจเลยไอ้ที่เราคิดว่ามันไม่ดีพออาจจะดีที่สุดก็ได้หลังจากที่เราทำพอตัดสินใจแล้วเตรียมตัวผิดหวังไว้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
จะต้องมีบ้างนะครับเราต้องเจอการขาดทุนอย่าไปหนีมันถ้าเราหนีมันเท่ากับเราหลีกหลีกหนีความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
และข้อสุดท้ายเพิ่มคุณค่าในสิ่งที่เราจะทำเพิ่มคุณค่าใน
ค่ะ
Product และเพิ่มคุณค่าในตัวเราเอง
อืม นะคะ เป็นขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะลงมือทำได้แล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ก่อนจะไปลงมือทำจริงก่อนจะลงสนามนะคะ ไปสำรวจว่ามีทำเลไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ สำหรับตัวอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เราก็มีหนังสือนะคะ ที่จะมาเพิ่มข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็วิธีคิดนะคะ ที่คุณผู้ชมนั้นจะเปลี่ยนให้เป็นคนรวยได้ง่ายๆค่ะ สำหรับหนังสือที่เห็นอยู่สามเล่มนี้นะคะ เราจะมาแจกให้กับคุณผู้ชมในวันนี้กันด้วยนะคะ แจกให้สำหรับ ห้า ท่านนะคะ ที่ส่งคำแนะนำติชมเข้ามายังอีเมลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของเรานี้นะคะ ก็คือ จิรพงษ์ at money channel dot co dot th นั่นเองนะคะ ทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไป จะเป็นหนังสือเศรษฐศาสตร์แห่งความจริงนะคะ หนังสือรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ และอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือลับเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ จริงๆแล้ว สาม เล่มนี้คุณพิชัยคะ ก็ตอบโจทย์เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแนวคิด
ใช่ครับ ใช่รายละเอียดของเรื่องราวที่คุยกันก็อยู่ในเออโดยมากจะอยู่ในสองเล่มนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
สองเล่มนี้
ค่ะนะคะ
ส่วนเล่มนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยังไม่ได้คุยกัน
ค่ะ ซึ่งเราก็จะทำความเข้าใจกันด้วยนะคะว่า
วันหลังครับ
รวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ทำได้ยังไงนะคะ แล้วก็เศรษฐศาสตร์แห่งความจริงที่เขาบอกว่า ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนี่เราต้องมีวิธีคิดยังไงกันบ้าง
เกี่ยวกับตลาดหุ้นตัวนี้จะเน้นที่เกี่ยวกับการเอาชนะตลาดหุ้น
อืม ค่ะ
เรื่องนี้นะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยทำไมคนเก่งคนฉลาด
ค่ะ ค่ะ
ถึงไม่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น
อืม แน่นอนนะคะ เราก็จะแจกให้ไปก่อนละกันสำหรับ สาม เล่มนะคะ ให้คุณผู้ชมได้มาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ได้ติดตามส่งคำแนะนำติชมเข้ามานะคะว่า สอง ครั้งที่ผ่านมานะคะ เราได้มีการพูดคุยกับคุณพิชัยแบบนี้ ใครมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็ส่งเข้ามาที่อีเมลที่เราให้ไปเมื่อสักครู่นี้ละกันนะคะ แล้วในเรื่องของการรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ เรายังมีให้ติดตามกันต่อนะคะ ในครั้งต่อไปก็คือวันพฤหัสบดีหน้านั่นเองนะคะ คุณพิชัยจะมาให้คำตอบกับเรานะคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าประสบการณ์จริงๆนะคะ ว่าอสังหาริมทรัพย์ทำให้ทำให้เรานั้นรวยได้จริงหรือเปล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณพิชัยจาวลากรรมการบริหารกลุ่มจาวลาเชียงใหม่กรุ๊ปเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ